ประเพณีก่อเจดีย์ทรายเกี่ยวข้องกับคติความเชื่อเรื่องเวรกรรมในพระพุทธศาสนา ซึ่งในเทศกาลสงกรานต์จะมีกิจกรรมการขนทรายเข้าวัดเพื่อเป็นการทดแทนเศษดินหรือทรายที่ติดเท้าออกจากวัดไปกลับคืนมาให้วัด และใช้ทรายนั้นก่อเป็นเจดีย์เรียกว่าเจดีย์ทราย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และยังเป็นกุศโลบายสร้างความสามัคคีของคนให้มีการรวมตัวของคนในชุมชน เพื่อร่วมกันจัดประเพณีรื่นเริงที่เป็นกุศล ทรายเป็นเม็ดๆนำมารวมกันเป็นกอง บอกถึงความสามัคคีในตัวของมันเอง เมื่อมีน้ำเจือเข้าไปพอชื้น ก็สามารถปั้นหรือก่อเป็นรูปทรงต่างๆได้ นอกจากนั้นยังเป็นสื่อให้บุคคลในชุมชนมีความร่วมมือร่วมใจก่อเป็นเจดีย์ทรายด้วยความบันเทิงและสุขใจ อีกนัยยะหนึ่งมีอุปมาว่าจิตใจนี้มีความละเอียดและมากมายดังเม็ดทราย เมื่อฝึกจิตให้มีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวได้เหมือนกองทราย จะได้รับประโยชน์จากความสงบแห่งจิตใจ จึงใช้คำว่าพระเจดีย์ทราย